จะเป็นท่าถืออะ
ไม่ต้องดูมาแล้วพี่อ่ะ
มึงกดคลิกด้วยนะมึงกดคลิกทีนึงมันจะถือเว้ยไอ้ไดโนเสาร์อะมึงก็เอาท่าเต้นออกก่อน
เอา
ต้องเอาออกนะ
กดเลขหนึ่งก่อนมันจะอยู่ตรงด้านล่างอะเป็นเหมือนไอ้เนี่ย
เดี๋ยวดูไอ้เหี้ยเหมือนมันขี่หลังนี่เลย
เออเนี่ย
ปรับตัวดิเบล ตัวมันจะทะลุปะวะ ไอ้เหี้ยทะลุได้วะ
ดูแคท
เหี้ย
สมัยก่อนกูชอบเอาไปเล่น กวดคลิปโอเวตั้งแต่ต้นจนจบอะว่ากูโดนกดขี่ข่มเหง
ดูดิเบลที่มึงเข้าข้างคนแบบนี้เดิน
ก็แก่จริงปะล่ะ
แก่แล้วมันไม่แก่เท่ากูนะ กดอีกได้ปะ
เอากูไม่แก่
เออได้
ห่วยรู้มืออ่ะที่มึงตายรอบที่มึงตายไม่ได้ใช้
เหี้ย อ้าวใช้ ควาย
skill ไอ้สัส
พูดเฉยๆพูดเฉยๆเมื่อกี้กู my bad เว้ย my bad เว้ยแป๊บนึงกูหาเหี้ย
รอด เออ
เหี้ยเลดแม่งยังเหี้ยเกมเหี้ยอะ ต้องไปดูไอ้นั่นเติมอ่ะไอ้กิจไงอ่ะไอ้เหี้ยเติมแม่งโคตรเยอะ วัดเลยไง วัดเลยไงน้องชาย เฮ้ยส่งให้น้องบ้างเว้ย
บอกก่อนนะไอเบลกูพูดก่อนนะมันแก่แล้วนะ
เออ
ไอเนี่ย หมายังแก่กูบอกไว้นะก่อนนะ
ไม่ได้แก่
แกยังหมาเลยอะดิ
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอาพบปากดีแพ้พวกมึงอ่ะ
หมายังแก่กูบอกไว้ก่อนนะเอ้ยมึงตีครึ่งบนไงอ่ะ
หันหน้าขึ้นข้างบนเฉยๆนะ
ใช่เหรอ
หน้ามึงหันหลังแล้วมึงไปอยู่ไอ้ไหนไปชิดแมปอะแล้วหันหลังอะเหี้ยมันจะวิ่งค้างไอ้เหี้ย เป็นบั๊กมันเป็นบั๊ก
กูเห็นแม่งทำคลิปเมื่อก่อนอะแม่งชอบตีกันแล้วเพลงแม่งมาตึ้ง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 แม่งตีแม่งหยุดอะ ไอ้เหี้ยตามคลิปช็อตอะ TikTok อะ เฮ้ยกูตายโดนลูกไซโค้งไอ้เบลเบลแม่งโหดจัด
โอ้ยเย้ย โดนมึงโดนไซโคไปแล้วไอ้สัสกูซื้อมา
จะเพิ่งส่งได้เมื่อกี้โคตรเก่าโคตรเก่า
เย้
เฮ้ยดับเลยนะ เอ้ยเบลทันนั่นปะไอ้นั่นอะอันไอ้โจโจ้อะ
อืม
โคตรสวยอะโจโจ้อะแม่งสวยที่ผายแต่กูไม่ได้เติมไอ้เหี้ยเริ่มเติมของพัก
กูทัน เติมเพื่อกูไม่เติม
มันสวยจริงเหี้ยโอ้ยเหี้ยเดี๋ยวอยากไอ้ ออมส่งให้น้องบ้าง
เหี้ยอะไรกูกดแล้วมันส่งให้กูน่ะ
ไม่ใช่ มันต้องหันทางเมาส์ด้วยเพื่อน
ไม่เกี่ยวเว้ยเลิกอ้างเลิกอ้างมึงแพ้
กูแพ้เพราะมึงอ่ะกูแพ้เพราะมึงอ่ะ
<laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว มึงแพ้
รุ่นใหญ่รุ่นโต
กูไม่ยอมอ่ะไอ้เหี้ย
เก่าเออ
โอ้เหี้ยนี่ลัคกี้จัด
เกมบั๊กเกมบั๊ก
เออเกมมันโคตรบั๊กอ่ะไอ้เหี้ยเกมนี้
ฟิสิกส์เกมมั้ง
บั๊ก
แล้วบอลแม่งทะลุหินได้ไงเนี่ย
รถจะฟาด แม่งไหลตามน้ำด้วย
โอ้ยกูตายไอเบลแม่งเตะลูกไซโค้งใส่กู
นี่ เย้ยแม่งเล่นน้ำกูแน่ ดูทรง
หรือแม่งเซียนด้วยไอ้เหี้ย
กูทำบั๊กไม่เป็นหรอก ยากนะ
บักอะไรเป็นฝีมือดิบักเขาต้องแก้แล้วดิ เดี๋ยวแม่งตีใส่โค้งไม่หยุดอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยนิดเดียวเองโหเหี้ย โห
ยังไงเบลเราได้สหาย
เหี้ย
Roblox เพิ่มอีกหนึ่งคนละ
ใช่ใช่
เพราะปกติแม่งไม่มีใครเล่นกับพวกเราเว้ย
เหี้ย เปลี่ยนกูเปลี่ยนนี้มีเปล่า เอามีเปล่าเนี่ย
โอ้ยเฮียมีดโค้ดไอ้
นี่ไง
มีดโค้ดไอ้เหี้ยเอามีดโค้ดมาแอค
นี่เอาเนี่ยเอาเนี่ย
นี่มีนี่ป่ะมีนี่ป่ะ
คิดมัดคิดมัด โอ้โหมีดฮอทดอกอ่ะ
กูมีไอ้สัตว์มีดโค้ดอีกไง
กูอ่ะนี่ แล้วกูของให้เมื่อกี้
มึงเอามีดโค้ดมาแอคกูอ่ะเนี่ย
ไม่กูให้มึงดูไงว่ามีไหม
มี
เด้กูมี skill เดี๋ยวกูใช้เดี๋ยวกูใช้มาเฮียอุ๊บ
โชว์เพื่อ นี่ไงไอ้เหี้ยโชว์ฝีมือแล้วแหละโชว์ skill เลย
แม่ง
ดู skill กู ฮึบ
กูใช้ได้
กูใช้ไปแล้ว skill เหี้ยอะไรไม่รู้กูซื้อมาโคตรแพง
skill อะไรอุ้ยอ๋อไฟฟ้าเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
แล้วกูตายเฮ้ยเบลมันโหดว่ะ
เฮียเบลโคตรโหดเลยเฮียไม่อยากเทิดทูนทำไงดีนะ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกูจะแพ้เบลไม่ได้แล้วมากูนี่ เฮ้ยเฮีย ไอ้ออฟเบลกดใช้ skill แล้วเฮีย ไอ้ออฟเบลกดใช้ skill แล้ว
อะไร
อย่าไปให้มันนะอย่าไปให้มันนะส่งมาให้กูนะโอ้โหอ้าว
นี่ไง กูบอกแล้วโหดพอไหม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงสักครู่
แพ้กูตอนนี้แหละกูบอกให้เอ้ยเบลอย่าทำนี้เบล ได้เว้ยเฮียจะไม่เรียกพี่แล้วนะเดี๋ยวจะด่านะ อย่าได้เฮีย
กาก
เฮียกูใช้ไม่ได้ไม่ใช่แบบนี้อ่ะไม่ได้ถึงมันใช้กูใช้ไม่เป็น
<laughs> มึงต้องกดไว้ก่อน
อ๋อเฮีย
เฮ้ยโอ้โหเอ้ยไอเบลแม่งหลอกกูกูกดรัวจัด เดี๋ยวเบลใช้ step หลอก
เฮียโคตรตลก
มึงตายคนแรกไอ้สัตว์แอกหน้ากู
วายตายพวกมึงอ่ะเฮีย